เดี๋ยวเหลืออีก2ท่านนะ พอ2ท่านนี้แล้วโอเคก็น่าจะได้เวลาพอดีนะครับคำถามคือ ระดับขณิกะสมาธิสามารถเกิด ความรู้สึก กายที่ว่างและรู้สึกถึงความแผ่ขยายของกายที่กว้างขึ้นจนไม่มีขอบเขตของ กายได้ไหมเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะจริงๆแล้วอะถ้าไป ในสมัยพุทธกาลนะ คือเราจะไม่ได้ยิน ท่านพูดกันเรื่องขณิกะสมาธิหรือว่าอุปจารสมาธินะ อย่างอุปจารสมาธิเนี่ยคือเฉียดฌานขณิกะสมาธิคือชั่วคราวนะ ตัวขณิกะสมาธิเองเนี่ย ก็มีคุณภาพที่แตกต่างกันเป็นคนละเรื่องฟ้ากับเหวก็มี อย่างหลวงปู่มั่นท่านเล่าประสบการณ์การภาวนาของท่านเนี่ย ท่านบอกว่าท่านถอยออกมาจากฌานนะมาอยู่ที่คือท่านเล่าอย่างนี้เลยนะถอยออกมาจากฌานแล้วก็มาอยู่ในสมาธิแบบพักเป็นขณิกะ อย่างเงี้ย คือขณิกะของท่านกับขณิกะของปุถุชนธรรมดาทั่วไปเนี่ยมันคนละเรื่องเลยนะ แต่ท่านก็เรียกว่าเป็นขณิกะเพราะว่ามันตั้งอยู่เดียวเดียวคือมันไม่ได้ล็อกตัวอยู่ไม่ได้ผนึกกันเป็นไอ้ปึกแผ่นแน่นหนาเป็นฌานเป็นฐานของจิตนะฮะ ยังลงมาไม่ถึงฐานของจิตท่านแค่เอาขณิกะสมาธิเพื่อพัก นี่คุณภาพหรือว่าประสบการณ์ภายในมุมมองภายในว่าจะเห็น ตัวสมาธิเนี่ยจะทำให้เห็นยังไงเนี่ย แต่ละคนต่างกันแล้วแม้แต่ตัวเราเองนะในแต่ละวัน หรือแม้แค่ผ่านไปแค่ไม่กี่ลมหายใจมันก็ต่างไปได้ อย่างตอนที่มันเกินกายออกไปถ้ามันอยู่ได้เดี่ยวเดียวเนี่ยนะมันไม่มีฐานที่ตั้งมั่นมันพร้อมจะโคลงเคลงหรือพร้อมที่มีอะไรมากระทบแล้วเราหวั่นไหวเนี่ยนะอย่างนี้ก็เรียกว่าขณิกะ ที่ท่านเรียกเป็นอุปจารสมาธิเนี่ยประสบการณ์ภายในส่วนใหญ่นะมันเฉียดมันใกล้จะเป็นฌานอยู่แล้ว องค์ประกอบของฌานเนี่ยพูดง่ายๆเกือบเกิดครบด้วยซ้ำนะทั้งวิตกคือความนึกถึงอารมณ์ทั้งไอตัววิจารคือแนบเข้าไปกับอารมณ์เหมือนกับลมหายใจเนี่ยปรากฏเป็นหนึ่งเดียวกับจิตนะ หัวหายไปเหลือแต่ลมหายใจเป็นหนึ่งเดียวกับจิตอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เกิดปิติสุข ซึ่งหน้าตาของปิติสุขอันเกิดแต่วิเวกนั่นน่ะ มัน คล้ายคลึงกันมาก กับปิติสุขในแบบของฌาน เพียงแต่ว่า ไอ้ที่ขาดไปจริงๆเนี่ย คือจิตที่ใหญ่ จิตที่เป็นมหคตะ จิตที่รวมกันเป็นจิตใหญ่มหาศาล นะจิตที่เป็นเอกคตา ที่เรียกเอกคตาเพราะว่า มีความเป็นหนึ่งเดียวกับอารมณ์ ตั้งแต่ต้นจนจบฌาน ไม่วอกแวกไปที่อื่นเลย แม้แต่วิถีของโสตวิญญาณเนี่ย ก็เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะว่าอารมณ์แน่วไปในองค์ของฌานเนี่ย เต็มที่ นะ พูดง่ายๆหายเข้าไปในอีกมิติหนึ่งเป็นมิติที่สร้างขึ้น นะจิตปรุงแต่งไป รู้ไปเห็น สิ่งใดสิ่งหนึ่ง อย่างเดียวเท่านั้น นะ และพระพุทธเจ้าตรัสว่าเสียงเป็นปฏิปักษฌานก็เพราะอย่างนี้เพราะว่า ถ้ายังได้ยินเสียงอยู่เนี่ยมันยังไม่ถึงฌานจริงนะ นี้ถ้าเรา มองว่า ตัวของฌาน คือการหลุดเข้าไปอยู่ในอีกมิติหนึ่งที่จิตสร้างขึ้นด้วยการแนบเข้าไปอยู่กับสิ่งนั้นเป็นหนึ่งเดียว นะ เข้าถึงฐานของจิต จิตไม่สามารถลงไป กว่านั้นได้อีกแล้วพอถึงฐานแล้วมันยืนอยู่กับที่แล้วหยัดอยู่กับที่แล้วนิ่งอยู่กับที่แล้วนะตรงนี้เราก็ มาพิจารณาได้ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเราเนี่ย มันใกล้เคียงฌานแค่ไหนถ้าหากว่าฐานของใจของเราเริ่มนิ่งมีความมั่นคง ถึงแม้ว่าจะยังคิดถึงแม้จะยังได้ยินเสียงอยู่เราก็อนุโลมได้ว่าเนี่ยมันเข้าข่ายมันเป็นเครือข่ายมันเป็นสหายกันกับ สมาธิแบบฌาน นะคือยิ่งไอ้ตรงเนี้ย มันเสถียรมันมีความราบเรียบมันมีความรู้สึกไม่เคลื่อนไม่โยกโคลงเนี่ยอันเนี้ย มันเข้าข่าย ที่จะไปในทิศทางของฌานแล้วถึงแม้ว่ามันตั้งอยู่ได้แป๊บเดียวแบบที่เรียกว่าคณิกะ ก็ถือว่า ใช้ได้ถือว่าโอเคถือว่าดี นี่ประสบการณ์ภายในมันจะกว้างทะลุออกไปแค่ไหนมันจะรู้สึกยังไงยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตามเนี่ย มันก็เป็นลักษณะที่ ปรุงแต่งให้จิตเนี่ยรู้สึกไป นะ ตัวนั้นเนี่ยเราไม่ได้เอามานับว่าเป็นฌานหรือเปล่า ที่จะเห็นอะไรยิ่งใหญ่ที่จะเห็นอะไรทะลุปลุกโปร่งที่จะแม้กระทั่งเกิดญาณสัมผัสอะไรขึ้นมาเนี่ยเราไม่นับ มันไม่เกี่ยวกับฌาน ฌานเนี่ยเกี่ยวอย่างเดียวคือว่ามีอารมณ์เดียวตั้งมั่นอยู่ที่ฐาน รู้อารมณ์เดียวไม่เคลื่อนเลยไม่เคลื่อนไปอย่างนั้นแล้วไม่ได้ยินเสียง เพราะฉะนั้นสรุปคำตอบก็คือขณิกสมาธิเนี่ยเห็นแบบที่คุณเห็นได้ แล้วถ้า มันมีปิติตัวเบาเหมือนจะลอยได้นะแล้วก็เนียนอยู่ตรงนั้นนานๆนะมีปิติยิ่งใหญ่นะครับอันนั้นก็คืออุปจารสมาธิแต่ถ้าฐานของจิตเนี่ยนะตั้งมั่นไม่เคลื่อนเลยไม่ไปหาอารมณ์อื่นเลยนั่นคือฌาน นะ จิตจะใหญ่มาก ไม่ใช่จิตแบบที่รู้สึกแค่กายนี้นะมันใหญ่ใหญ่คับโลกเลยนะฌานเนี่ย